บรรดาท่านพระพิสุทธิสมณีทั้งหลายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ใกล้จะถึงเวลาเจริญเพื่อกรรมฐานแต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลาเจริญเพื่กรรมฐานก็จะขอนำอาจารณะสิบห้าท่านได้แก่ความประพฤติประจำ ที่บรรดาผู้มีความหวังดีในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำส่สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้เข้าถึงความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันแนะนำท่านเสก่อนสำหรับจรณะิิถิ้า เมื่อวันที่แล้วได้ผ่านมาถึงด้านปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งซึ่งเป็นอารมณ์ของบรรดาวพวกเราเหล่าพุทธบริษัทจะต้องปฏิบัติให้ได้และให้ถึงเพราะว่าอารมณ์ฌานได้แก่อารมณ์ทรงสมาธิสมาธิก็ได้แก่การทรงสติสัพพัญญะนั่นเองสำหรับวันนี้ ก็จะขอ,อนำเอาฌานที่สองคือทุติยฌานมาพูดกับรรดาท่านทั้งหลายสำหรับทุติยฌานฌานที่สองนี่เป็นอารมณ์ที่มีความสูงความดีความเด่นมีความเยือกเย็นเป็นสุขดีกว่าฌานที่หนึ่งสำหรับฌานที่หนึ่งนั้นประกอบไปด้ยวยองค์หคือวีตก วิจาร์ปีติสุขเอกคตาถ้าจะกล่าวกันไปก็เหมือนว่าผาชนะหรือว่าแคร่หรือว่าตัางที่นั่งที่มีความหนักมากต้องใช้ขายันไว้ถึงห้าขาเพระพื้นข้างบนหนักมากยัะมีการทรงตัวไม่ดีนัก จึงมีเท่ายันมากสำหรับอารมณ์ของปทุมอาชาญจะขอย้อนอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าที่กล่าวไว้แล้วเมื่อคืนที่แล้วดูเหมือนว่าจะย่อไปอารมณ์ของปถุมอาชาญที่เรียกว่าได้แก่วีตกก็ได้แก่ความตรึกคือนึกนึกว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้สมมติว่า ท่านจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธเอ็งจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถือว่าเป็นกรรมฐานสำคัญบทหนึ่งเราภาวนาอยู่ว่าพุทโธเป็นองค์ประกอบพี่เป็นการส่งตรงส่งสมาธินี่ขณะที่เรานึกถึงคำว่าพุทโธอยู่ อย่างนี้เรียกว่าวิตกคือว่านึกถึงคำภาวนานี่ในขณะที่เรารู้อยู่ว่าเวลานี้เราภาวนาว่าพุโทโธหรือเปล่านี่กำลังภาวนาอยู่นี่คำภาวนานี่ถูกต้องไหมอย่างนี้เรียกว่าวิจารณ์สำหรับปีติได้แก่ความอิ่มใจ ความอิ่มใจหมายถึงว่าเวลาที่เราภาวนาอยู่สามารถรวบรวมกําลังใจเป็นสมาธิได้ดีพอสมควรเมื่อกําลังสมาธิทรงตัวความเพลื่มปีติเกิดขึ้นมีความอิ่มใจมีความเพลื่มใจไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะเจริญสมาธิขณะที่ทรงจิตที่ทรงอยู่ในสมาธิ คอา่อาตอนนี้สำหรับปีตินี้มีอารมณ์ใกล้กับฌานมากบางทีบางท่านที่มีความเข้าใจไม่ถึงคิดว่าเป็นฌานสมาบัตินี่ว่ากระทึงที่ฌานที่หนึ่งนะนอาการของปีตินี่มีห้าอย่างคือหนึ่งน้ำตาไหลหนึ่งขนพองสยองข่าว คือขณะที่ภาวนาอยู่ไม่ม,มีจิตเอิบอิ่มอยู่มีอาการขนลุกสู้ซามีการขนลุกซึ่งเราไม่เคยปรากฏมาในการก่อน <c oughs> สำหรับอาการอย่างนี้บางท่านตกใจคิดว่าจะเป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นบางทีถึงก็เลิกเียเลยก็มี ดังนั้นยังขออธิบายให้เข้าใจไว้ก่อนว่าเวลาที่เจริญสมาธิอาการทางกายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่ควรจะสนใจปล่อยให้เป็นไปตามสภาพนั้นแล้วถือว่าถ้าเราจะตายในขณะที่เราทรงความดีอย่างนี้เราพอใจ เีอาการนี่หนึ่งอาการขนลุกสูดสาแต่หากว่าสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นอาการอย่างนี้ก็ปรากฏหรือว่าอารมณ์ชาติอารมณ์สมาธิของเราถอยลงมาต่ำกว่านั้นอาการอย่างนี้ก็หายไปนี่แต่หากว่าอารมณ์สมาธิสูงขึ้นไปกว่านั้นอาการนี้ขนลุกสูดส่าจะหายไปจะมีอารมณ์สบายมีความเออบิ่มดีขึ้น อาการที่สองอาจจะปรากฏคือน้ำตาไหลอาการน้ำตาไหลของปีตินี่สำหรับที่ท่านทรงอารมณ์ยังไม่ดีนักก็จะมีอาการปรากฏเฉพาะเวลาที่เราทรงสมาธิเท่านั้นเวลาเลิกแล้วก็อาการอย่างนั้นก็ไม่ปรากฏนี่สำหรับบางท่านอารมณ์ปีติตัวนี้คืออารมณ์เป็น ใกล้จะถึงปฐมฌานมีออการทรงตัวบางครั้งที่มีบุคคลผู้หนึ่งคนใดเขาพูดอะไรเป็นที่ปลื้มใจหรือเนื้อหรือเนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใครครับรารบอย่างใดอย่างหนึ่งท,ที่เป็นอารมณ์เกี่ยวกับกุศลน้ำตาก็ไหล บางรายก็ไหลามากจึงกระทั่งเกิดไอาชาวบ้านเพราะต้องใช้ผ้าขนซับน้ำตาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพโย,ยคาวาจรทางไหลจงอย่าตกใจว่านั่นแสดงว่าอาการสมาธิที่ทรงทุกปีติอันดับที่สองของเราทรงตัว ถือว่าเป็นการทรงสมาธิอยู่ตลอดวันทั้งๆท,ที่เราไม่รู้ตัวถึงแม้ว่าการที่หนึ่งก็เหมือนกันนี่ถ้าปีติระดับที่สองนี่ผ่านไปแล้วปีติที่สามก็จะปรากฏอาการปรากฏก็คือจะมีร่างกายโยกไปโยกมาโคลงไปโคลงมาโคลงข้างหน้าโคลงข้างหลัง บางดีโครงมากเหมือนกับอาการจะล้มแต่ว่าจิตใจมีความชุ่มชื่นจิตใจมีความอิ่มเอิบจิตใจมีการทรงตัวดีถ้าการอย่างนี้ปรากฏเพิ่ทราบว่าสมาธิของท่านสูงขึ้นเป็นถึงระดับปีติที่สตอนนี้มาปีติที่สี่ มีอาการสั่นเทิมคล้ายๆกับปลุกพระบ้างบางทีก็เต้นตึงตังโครงครามบ้างบางทีก็มีตัวลอยพ้นขึ้นจากพื้นลอยขึ้นไปบนอากาศบ้างถ้าการอย่างนี้ปรากฏก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงปล่อยไปตามสภาพว่า,าจิตมีความมั่นคงทรงตัวดี ถ้าการอย่างนี้ผ่านไปก็เป็นปีติที่ห้าปีติที่ห้านี่จะมีอาการทราบสรรั้นร่างกายสู้ซาคล้ายๆก็ว่าตัวโปรง่งเหมือนไม่มีอะไรกายทั้งหมดดูเหมือนว่าเบาไปทั้งหมดหน้าตารู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นจะโตขึ้นจะมีอาการสูงขึ้นดูนว่าตัวใหญ่มากนี่เป็นอาการที่มันปรากฏทางจิต แต่ความจริงเนื้อตัวหน้าตาก็อยู่เป็นปกติเป็นอาการของปีตินั่นเองอาการอย่างนี้เกิดขึ้นจิตใจจะทราบซ่านจะสู้สามารถและมีอาการทรงตัวดีมากนี่เป็นปีติที่ห้าถ้าปีติขึ้นระดับถึงขึ้นถึงระดับนี้แล้วคือว่าขึ้นตั้งแต่อันดับที่สามขึ้นมา ท่านที่จเจริญเพืะกรรมาฐานจะรู้สึกว่าไม่อิ่มไม่เบื่อในการจเจริญสมาธิจะนั่งอะไรจะทำอะไรจะกำหนดจิตจะกำหนดจิตเพื่อปรารถนาจะเพื่อทรงสมาธิอะไรจะทำได้ทันทีแต่อาการของปีติทหานีเขาวันดาท่านทั้งหลายโปรดทราบว่าย่อมจะไม่ปรากฏแก่บคุคคลทุกคนเหมือนกันทุกอย่าง บางท่านจะปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งบ้างแต่บางทีอาการทั้งห้าระการนี้อาจจะไม่ปรากฏกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยก็ได้บางคนจะมีแต่การชุ่มชื่นเสมอๆเ,เป็นปกติอย่างนี้ก็มีที่พูดวันนี้สนแสดงที่อาการปีติห้าอย่างก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบ ว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นมาทางกายก็ขอบันดาท่านพุทธบริษัท้งหลายจนอยาสนใจปล่อยไปตามสภาพของมันมันจะเป็นยังไงก็ช่างแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีติที่สีบางทีจะมีท่าทางมากอาจจะลุกขึ้นยืนขาเดียวบ้างบางทีทำท่าเหมือนนั่งเก้าอี้ลมบ้าง บางทีอาจจะเป็นนอนอยู่บนไม้อันเดียวบ้างทึ่งยามปกติเราทําไม่ได้แต่ว่า,าการปีติอย่างนั้นปรากฏมีขึ้นได้ทําได้แต่มันเลิกถอนจากสมาธิแล้วเราทําไม่ได้ถ้าเมื่อปีติแต่ห้าบแวบการนี้มันจะปรากฏมากเกินไป เราก็พยายามควบคุมกําลังใจคิดว่าต่อที่นี้ไปจะไม่ยอมให้กําลังอาการอย่างนั้นปรากฏแก่กายของเราคุมสมาธิให้ทรงตัวอย่างนี้ได้ก็จะดีกาที่นามาพูดนี้ก็เพื่อจะให้บรรดาท่านหลายมีความเข้าใจเพระวิหลายท่านด้วยกันเมื่อกระทบกับปีติอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าก็มีอาการตกใจ กลัวบางทีถึงก็เลิกเสียเลยก็มีนี่สำหรับปีติตัวที่หเป็นกำลังมีปีติที่มีกำลังสูงทำสมาธิทรงตัวได้ดีเมื่อปีติผ่านไปก็เข้าสุขความจริงปีติบางขณะเช่นปีติตัวที่ห่งที่เรียกว่าขนลุกสู่ชาหรือขนพองสยองกล่าวเกิดขึ้นก็จิตอาจจะถึงสุขเลยก็ได้ จิตอาจจะเข้าถึงปฐมฌานก็ได้เมื่อขณะที่จิตเข้าถึงผ่านปีติไปเข้าถึงความสุขตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าเราจะนั่งนานสักเท่าไรก็ตามจะนอนนานสักเท่าไรก็ตามยืนนานเดินนานสักเท่าไรก็ตามอาการทั้งหมดของร่างกายจะไม่รู้สึกไม่รู้อิ่มไม่รู้เบือ่อ จะไม่รู้ว่าการเจ็บไม่รู้ว่าการปวดไม่รู้ว่าการเมื่อยต่อเมื่อเราถอนสมาธิแล้วจึงจะรู้สึกว่าปวดว่าเมื่อยสำหรับตอนที่จิตเข้าถึงปีติก็ดีเข้าถึงสุขก็ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจิน์สีบรมศาสัดาสมมาสัพพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอุปจาระสมาธิ หรือว่าถ้าจะเรียกในฌานก็เรียกว่าอุปจาระฌานและตอนนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทอารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์เมื่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์แล้วก็สามารถจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์ได้จะสามารถได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้แต่ถ้าว่าไม่นานสแวบเดียวก็หายไป <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพที่เป็นทิพย์ก็ดีเราเห็นภาพเราดินดินเสียงที่เป็นทิพย์ก็ดีเมื่อเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียงจิตจะพลัดจิตจะไปจับในภาพหรือเสียงอารมณ์ของสมาธิที่ทรงตัวไม่ดีอยู่แล้วก็เคลื่อนเมื่ออารมณ์ของสมาธิเคลื่อนภาพนั้นก็หายไปเสียงก็หายไป ฉะนั้นในขณะที่ท่านจิตของท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิตอนนี้ก็จงอย่าสนใจกับภาพที่ปรากฏหรือว่าอย่าสนใจกับเสียงที่ปรากฏสนใจไว้อย่างเดียวคืออารมณ์ที่เราต้องการเดิมได้แก่การภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกหรือว่าการพิจารณา นี่ต่อไปเมื่อจิตก,ก้าวจากสุขแล้วก็เข้าถึงเอกกคตารมเป็นปฐมมชานความจริงอาการจริงๆเมื่อเข้าถึงปีติสุขเอกคตาเนี่มันใกล้กันมากบางทีก็ชั่วขณะจิตเดียวแต่ที่พูดกันนี่ก็พูดกันตามหลักวิชาเพื่อบรรดาท่านทั้งหลายจะได้รับทราบไว้ขณะที่จิตเข้าถึงเอกเข้าไปถึงปฐมฌาน เป็นเอกคตตารม์อันนี้จิตจะทรงตัวไม่มีอารมณ์คิดจิตจะนิ่งสนิทมีความสบายถ้าจะภาวนาอยู่ก็ภาวนาเฉยๆจะไม่สำหรับเสียงที่มาจากภายนอกจะไม่เป็นภัยสำหรับจิตหมายความว่าหูได้ยินเสียงภายนอกชัด แต่ว่าแล้วก็เรารู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าไม่รำคาญในเสียงว่าเราไม่รำคาญเลยในเสียงเสียงจะมายังไงก็ช่างแล้วก็ภาวานาพิจรารณากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกได้แบบสบ,สบายๆเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นการของปฐมฌาน นี่สำหรับที่จิตจะเข้าถึงปฐมฌานนี่มันมีอาการอีกอย่างหนึ่งบางทีพอจิตมีอารมณ์สบายก็รู้สึกว่ามีอาการวูบคล้ายกระตกลงมาจากที่สูงแล้วก็ไม่สามารถจะคุมจิตได้ตามอารมณ์เดิมอย่างนี้ขบัรดาท่านพุทธบริษัทเพงทราบว่านั่นจิตทรงอยู่ในปฐมฌานได้ไม่มั่นคงนะัก จิตพลัดจากฌานมีอาการวูบคล้ายโจกตกจากที่สูงแต่ก็จงอย่าตกใจเมื่อไม่สามารถจะคุมราอารมณ์ได้เท่าเดิมก็คุมอารมณ์เท่าที่มันทรงอยู่ได้นักษาอารมณ์จิตสบายไม่ชาจิตก็จะสามารถทรงปฐมฌานได้แบบสบายๆอาการวูบจะไม่ปรากฏ <c oughs> <c oughs> นี่เรียกว่าเป็นลักษณะของฌานที่หนึ่ง นี่สำหรับข้องฌานที่สองท่านบอกว่ามีองค์สามเพื่อฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าฌานที่สองมีองค์สามคือมีปีติสุขเอกคตาตัดวิตกวิจารเป็นเส้นได้ข้อน,นี้เรื่องฌานที่สองนี่เป็นเรื่องยุ่งสำหรับนักปฏิบัติอยู่คือเพราะว่าการปฏิบัติมาแล้วไม่ทราบว่าอะไรมันเป็นมีตกวิจาร นักศึกษานักเทศน์นี่พลาดกันมาสมรรถแม้แต่อาตมาเองเป็นผู้พูดก็เช่นเดียวกันเมื่อขณะที่ฝึกระยะตนจิตเข้าถึงทุติยฌานคือฌานที่สองเกิดมีความไม่เข้าใจเพราะว่าตัดวีตกวิจณ์ก็ได้วิตกก็ได้กันึก,กว่าจะภาวนาและวิจณ์ก็ได้แก่ตัวรู้อยู่ว่าภาวนา ตอนนี้พอจิตเข้าถึงทานที่สองคำภาวนาหายไปเฉยๆหยุดไปเองเมื่อคำภาวนาหยุดไปเองแล้วก็มีแต่ว่ามีใจสบายชุ่มชื่นดีกว่าเพราะว่าไม่มีวิติววิจารณ์นี่มีแต่ปีติเขาเริ่มก็มีความชุ่มชื่นสบายนั่นก็สุขเอกคตาอารมณ์ทรงตัวดีกว่า ชานที่หนึ่งเราจะตอนนี้จะรู้สึกว่าลมห้ใจเบาลงไปหน่อยกว่าเดิมกว่าชานที่หนึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆลยท่านเมื่อจิตถอยลงมาถึงประฐมฌานคือทรงชานที่สองได้ไม่นานรู้สึกตัวว่าตายจริงที่เราลืมภาวนาไปเสียแล้วหรือหรือว่าเราหลับไปแต่ความจริงนั้นไม่ใช่หลับฉันหลับมันก็งู อาการจะงูไปข้างหน้าหรือข้างหลังตอนนี้ไม่ใช่หลับคือจิตเป็นเข้าถึงวัฏฏมรรคชานทิ้งภาวนาไปเองแน่เข้าถึงฌานที่สองคือทุติยฌานจะทิ้งภาวนาไปเองนี่โปรดเข้าใจไว้ด้วยจะมีแต่ความเอ,อิบอิน่นจิตจะทรงตัวมากขึ้นเราจะทรงสมาธิในรวดเร็วกว่าเดิม แล้วสามารถจะทรงเวลาได้นานกว่าเดิมตามความต้องการน,นี่พอถึงฌานที่สทั้งกล่าวว่าฌานที่สามมีองค์สองคือตัดปีติทิ้งไปเหลือได้สุขกับเอกคตาสำหรับอาการที่สามนี้จะรู้สึกอลมให้ใจเบามาก ร่างกายเราจะตัดความอิ่มเอิบจะหายไปหรือแต่ความสุขเยือกเย็นมีความสบ,สบายขาดความอิ่มแต่จิตจะทรงตัวมากอารมณ์จะไม่เคลื่อนไหวหูจะได้ยินเสียงภายนอกเบาลงไปมากเสียงที่ดังมากๆเราได้ยินเหมือนกันแต่ได้ยินเบามากมีการทรงตัวแนบแน่นสนิท มีความรู้สึกเหมือนว่าร่างกายเข้าเกล็งไปทั้งตัวแต่ความจริงนั่นเป็นเรื่องอาการของจิตไม่ใช่เรื่องอาการของกายแล้วตอนนี้เท่าคนนั้นหลายเข้าถึงฌานที่สามแล้วมาทรงฌานที่สได้ดีสมมุติว่าเช้ามดืดทัานตื่นขึ้นมานอนอยู่แล้วนั่งอยู่ก็ตามจิตทรงสมาธิถึงฌานที่สามได้ดี วันทั้งวันวันนั้นรู้สึกว่าเราไม่ต้องการอยากจะพูดกับใครอาการพูดมันยัน้อยทั้งวันเพราะว่าจิตมันทรงตัวได้ดีถ้าการมีอย่างนี้ก็บท่านท่านก็ขอให้ท่านภูมิใจว่าเราทรงฌานได้ดีมากแต่ถ้าวันเลิกแล้วก็อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสนทนาปราศัยอยากจะพูดมาก ก็นั่นในก็รจะแสดงว่าสําหรับอารมณ์ที่เป็นฌานของท่านมันได้แต่เวลาที่นั่งอยู่และปฏิบัติอยู่เท่านั้นเพราะเวลาเลิกแล้วกําลังฌานมันไม่ได้ตามจิตเขาไปตามจิตของท่านไปด้วยอย่างนี้ไม่ดีควรจะพยายามรักษาให้มันทรงอยู่ได้ทั้งวันถ้าทรงไม่มากก็ทรงน้อยอย่างน้อยที่สุดที่สุดแค่จิตยังอยู่ในอุปจารสมาธิ ในวันทั้งวันนี่เราสามารถจะสนได้ถ้าจิตตั้งอยู่ในอุปจารสมาธินี่เราก็คุยกับชาวบ้านได้แดี๋ยวคุยน้อยไปหน่อยถ้าจะพูดก็พูดในเรื่องที่เป็นสาระจริงๆเรื่องที่เป็นอกุศลทุกอย่างจะไม่ยอมพูดใจจะไม่ยอมคิดในเรื่องของอกุศลตอนนี้มาถึงชานที่สี่ ขันที่สี่เึ่งกล่าวว่าตัดสุขเสียได้มีองค์สองแมอนกันตัดสุขออกไปเหลือได้เอกเอ,เอกคตาและเพิ่มโอเบคาเข้ามาเอกคตานี่แปลว่ามีอารมณ์เป็นเดียวมีอารมณ์เป็นหนึ่นจงจากนั้นเมื่อมันตัดสุขออกไปได้เหลือเอกคาก็จิตก็จะทรงตัวเฉย อุเบกขาประสาทภายนอกสมบตไม่สัมผัสเสียงไม่สัมผัสกันกระทบกระทั่งคือไม่รับการสัมผัสเสียงจะมาภายนอกดังเท่าไรก็ตามทีหูจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกการสัมผัสจากรมแรงก็ดีเหลือบยุงจะเข้ามาเกาะตัวก,ก็ดีไม่มีความรู้สึก แต่ว่าการทางจิตไม่เหลับมีความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะทรงตัวเป็นคนมีสติสัมปชัญญะดีมากมีความสว่างสวัยในจิตจงจะลืมว่าคําว่าฌานนี่ไม่ใช่นังหลับจิตจะทรงตัวสมาธิจะดีสติสัมปชัญญะจะสมบูรณ์ นี่เป็นการฝึกอารมณ์จิตของเราให้มีการทรงตัวเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเจริญวิปัส,สนาญาณสำหรับฌานสี่ทั้ง4อย่างนี้ปฐมชัยก็ดีทุติยาชาัยก็ดีตติยาชาัยก็ดีเจตุตาชาัยก็ดีเนี้เทาว่าเป็นภาษาไทยก็ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด คือบรรดาพิสุทสม์สมณรก็ดีอุมบาสกุมบาสิกายก็ดีจะเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จะมีอารมณ์เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาหรือไม่จะาสามารถควบคุมกำลังใจให้ดีตามแบบจรณะทั้ง1ิบเข้อที่กล่าวมาข้างน้นหรือไม่นั้นก็อยู่ที่กำลังสมาธิในเอง หรือว่ากําลังสมาธิของท่านได้ทรงฌานสูงเรื่องยุ่งภายในใจมันก็ไม่มีถ้าใจมันไม่ยุ่งปากมันก็ไม่ยุ่งกายมันก็ไม่ยุ่งนี่ถ้าหากว่าท่านนนั้หลายสามารถทรงได้ฌานที่หนึ่งก็ดีฌานที่สองก็ดีฌานที่สามก็ดีถึงฌานที่สี่ยิ่งดีมากไม่เวลาเชา้ชามืดเช้ามืดนี่เป็นเรื่องสําคัญ ถ้าตอนชเช้ามืดจิตของท่านทรงฌานได้ปล่อยให้รลมแนบสนิทต,ตามที่กำลังจะทรงได้นั่นก็หมายความว่าเจรณะทั้ง15ข้อคือหนึ่งศีรสมถะท่านท่านก็เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์บริสุทธิ์สีไม่บกพร่องอินทรีย์สวบรการสํารวมตาหูจมูกริ้งกายดีทั้งหมดเพราะใจมันทรงตัวในด้านกุศล ตาไม่เสียหูไม่เสียจมูกไม่เสียเป็นต้นโอน้อชเนมัตตัญญาการรู้จักประมาณในการบริโภคผู้ทรงชานี่ฉันอาหารไม่มากนักแต่ยังไม่ถึงจะไปลดอาหารมันนะปล่อยมันตามสบายเพราะอาการทางใจมันอิ่มเรื่องลดอาหารไม่มีการยุ่งพิจารณาอยู่เสมอว่าเรากินเพื่อทรงอยู่เพราะความหลงไม่มี กายคริยาในโยกก็เป็นผู้มีสติสมบูรณ์เมืน่อคนเตือนอยู่ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้ามีสมบูรณ์แบบไม่บกพร่องความละอายต่อบาปคือหิริโอ,อตตะกตะปะความเกรงครัวตะผลของความชั่วมีอยู่พระหุสัจจะความทรงจำของผู้มีสมาธิดีจะมีอยู่เป็นปกติวิทยะความเพียรก็จะทรงตัวสติก็จะทรงอยู่เสมอ ัญญาจะรอบรู้เพราะปัญญานี้ถ้าจะเกิดได้ก็เพราะอาศัยกําลังเขาสมาธิเป็นสําคัญเป็นอันว่าเมื่อบรรดาท่านพโยคาวะจรทุกท่านสามารถทรงฌานได้จะเป็นฌานไหนก็าตามเราจิตขึ้ท่านไม่ละเมิดไม่ละทิ้งในฌานในยามเช้ามืดเป็นอันว่าจรณะทั้งสิภาบริการจะสมบูรณ์แบบ เป็นก็เป็นหนึ่งว่าท่านเป็นผู้ทรงอิทธิบาทสีครบถ้วนบริบูรณ์และก็สามารถจะทรงความดีในบารมีสิบประการในครบถ้วนอาดาสำหรับวันนี้เรื่องจารณะสิบห้าก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้